กลับมาเปิดเตาทำขนมค่ะเป็นไงบ้าง
กลับมาเออ
ใช่ค่ะ จริงๆอะทำตลอดอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าบางคนอาจจะเราไม่ค่อยโปรโมทเท่าไหร่อะค่ะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอ๊ะเราขายอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆก็เปิดรับ
ออเดอร์
ใช่ pre-order ค่ะ
อืม
สั่งได้ค่ะ
ครั้งนี้พิเศษกว่าเดิมยังไงพี่
ค่ะ ครั้งนี้ไม่พิเศษกว่าเดิมค่ะ ก็จริงๆก็มีหลายหน้าค่ะ มี Basque Burnt ชีสเค้กใช่ไหมคะ มีรสชาเขียว มัทฉะช็อกโกแลต มีรสเอ่ออะไรอีกนะอ่านูเทลล่านี่แฟนคลับนูเทลล่า
นูเทลล่า
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมยังไงอยากให้ลองสั่งเข้ามาได้อะค่ะ
เออยอดขายเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ค่ะ ก็เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆคือจริงๆแล้วก็คือเหมือนแบบถ้ามีออเดอร์มาก็คือมีเวลาทำก็ทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมค่ะ
แต่ว่าไม่ได้รับเยอะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ดูไลฟ์
สั่งได้เยอะๆเลยค่ะ มีสั่งแบบว่าเมื่อก่อนคือมีคนสั่งเยอะเหมือนกันเป็นพันเลยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมก็ขายกันแบบขายดิบขายดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ช่วงนี้ก็คือเหมือนคนอาจจะไม่ค่อยเห็นเพราะว่าอย่างที่บอกไม่ได้ลงโปรโมทอะไรเลยไม่ได้โปรโมทอะไรทั้งสิ้นเลยแต่ว่าตอนนี้ถ้าใครสนใจอยากจะทานนะคะมาเข้ามาสั่งได้ค่ะที่ดูใน ไอ จี ก็ได้ค่ะ at buy and please ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ดูแบบเหมือน
เออ
.bkk
แบบการเข้าครัวดูแบบเออจะค่อยแบบสวนทางกับ
อะไรนะ
ชีวิตของพี่บีอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สไตล์การเข้า
ทำไมนะคะ
ไลฟ์สไตล์การเข้า
ครัวเออ
อ๋อไลฟ์สไตล์
ครัว
ครัวทำขนม
ไม่คือจริงๆอะเราชอบกินชีสเค้กมากก็เลยเหมือนแบบไปเรียนมาแล้วก็มาฝึกทำแล้วก็ลองลองมาทำขายดูเพราะว่าชอบจริงๆอะไรเงี้ยแต่ว่าไลฟ์สไตล์จริงๆเป็นคนที่แบบ
อ่า
activity ค่อนข้างเยอะค่ะก็มีปั่นจักรยานตอนนี้ก็ชอบมากเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้าค่อนข้างแรง เวลาที่แบบตื่นเช้ามาสมมติตื่นเช้ามาจะปั่นเช็คดูอ้าวหุยไปปั่นไม่ได้ฝุ่นเยอะเกินอะไรเงี้ยก็มีเหมือนกันค่ะ
เอาดีกว่า
ค่ะ
เดี๋ยวเวลาขนมขนมนี้พี่บีทำเองทุกทุกอันเลยไหมคะ
ทำเองค่ะมีคนช่วยด้วยค่ะค่ะอืม
อืม
เนี่ยตอนที่เขามาออเดอร์เป็นพันชิ้นนะมันทำไหวเหรอครับนี่
ทำไหวค่ะทำไหวเพราะว่ามีมีเตาอบเยอะอะค่ะมันไม่ได้มีแค่อันเดียวใช่เป็นเรื่องเป็นราวมีตู้อันใหญ่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ แต่พอไม่โปรโมททีคนก็คิดว่าพี่บีเอ๊ะไม่ขายแล้วหรออะไรเงี้ยเออ
ค่ะ คิดว่าไม่ขายใช่ค่ะแต่ว่าพอโปรโมทคือเหมือนบางทีเราก็ทำกินเองบ้างแล้วก็ถ่ายรูปเล่นอะไรอย่างเงี้ยพอคนเห็นก็
เออ
อืม
มาสั่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
จริงๆก็คือตอนนี้ขายเฉพาะออนไลน์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะขายเฉพาะออนไลน์ค่ะ
มีแบบอยากจะเปิดเป็นหน้าร้านหรืออะไรเงี้ยไหมคะ
อยากมากเลยแต่ว่ามันคงต้องแบบลงไปดูเต็มตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเปิดหน้าร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม หลายๆคนก็มองว่า
ค่ะ
เอ๊ะถ้าอารมณ์ดีก็ได้กินถ้าอารมณ์ดีฉันก็ไม่ได้กิน
แรงมาก
ก็คล้ายๆอย่างนั้นนะเพราะว่าอารมณ์ดีก็จะชอบทำกินเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่กลัวติดหรอ
เหมือนแบบบางทีฉันก็ไม่อยากเปิดเตา
<laughs> ไม่ไม่ไม่ค่ะจริงๆสั่งได้ค่ะสั่งได้คือถ้าว่างแล้วแบบมีวันที่ตรงที่สามารถส่งได้ก็จะจะบอกอะค่ะ
อืม
ค่ะว่าส่งได้วันไหนอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ไม่เคยคิดจะเลิกทำใช่ไหมพี่เพราะว่าแบบงานก็เยอะ
ไม่เคยคิดค่ะก็คือทำเหมือนเป็นงานเป็นเหมือน hobby อะอดิเรกอะค่ะก็คือใครอยากทานก็ลองลองมาสั่งดูได้ค่ะ
อ่า
ค่ะ
ต้องแบบมีเรียนเพิ่มเติมอะไรแบบการพัฒนาสูตรอะไรเงี้ยนะ
จริงๆอะไปเรียนทำขนมเยอะเหมือนกันนะแต่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ทำอะค่ะก็ไปทำลองทำพิซซ่าดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำขนมพวกแบบ อะไรนะเออโรอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสได้แบบลองมาทำขายลองมาให้แบบเพื่อนๆได้ชิมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมประมาณนั้น
อืม
ว่าอนาอนาคตก็อาจจะแบบว่ามีเมนูอื่นๆก็เป็นได้ใช่ไหมคะพี่บี
ค่ะ ค่ะ ก็เป็นได้ค่ะเป็นได้ค่ะเพราะว่าจริงๆก็ชอบทำชอบทำขนมค่ะ
พี่บี อ่า อ่าจริงๆทำไมเราถึงชอบทำเพราะว่ามันร้อนมันก็ต้องยุ่งยากเลยอะ
ค่ะ ค่ะ คือเวลาทำอ่ะตอนแรกเราก็เหมือนแบบ คือเราอยากทำแล้วได้มีสูตรที่มันอร่อยจริงๆแล้วทำออกมาแล้วมันอร่อยเรารู้สึกภูมิใจในฝีมือของเราอะไรเงี้ยทำแล้วอุ้ยอร่อยจังแล้วพอคนกินเนี่ยก็เขาก็ชมไงว่าแบบเออชีสเค้กอร่อยมากเลยนะมันแบบรู้สึกว่าแบบ ingredient ต่างๆมันดูแพงมากเลยอะไรเงี้ย
อืม
จากรสชาติที่กินอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออเราเราทำเต็มที่อะไรเงี้ยแล้วมีคนเห็นเงี้ยเราก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืม
เห็นว่า
อืม
แล้ว
ช่วงแรกแบบมีเซอร์ไพรส์ไปส่งเองด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะอืม
อืมตามรถไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ค่ะใช่หลายคนเลย
แล้วคนที่เขาสั่งเขารู้สึกไงบ้างเพราะเราเออเป็นดาราแล้วไปส่งเองอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
ค่ะ คือเขาไม่รู้ด้วยนะว่าเราไปส่งอะไรเงี้ยแต่พอเขาเห็นเขาก็ดีใจอะค่ะอืมค่ะ
เออ
อืม
อืม
ก็คือเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
จริงๆแล้วมันมันได้กำไรไหมครับพี่บี
ค่ะ ได้กำไรสิคะ
เพราะว่ามัน
เพราะเราใช้ของดีไงพี่
เออใช้ของดี
อ๋อ
เราใช้ของดี
เออ
คือของของมันแพงแล้วตอนเนี้ยคือเหมือนราคาราคาพวกครีมพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แพงขึ้นด้วยใช่
เออ
ทุกอย่างแพงหมดเลยเนาะยุคนี้อืมค่ะอืม
แต่ก็ไม่คิดล้มเลิก
ไม่คิดล้มเลิกค่ะอย่างที่บอกเราทำแบบว่าด้วย ด้วยเราไม่ได้เคร่งเครียดมากอะค่ะก็คือเหมือนใครสั่งมาก็ถ้าเราทำได้เราก็ทำส่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เออตอนนี้จะหันมาโปรโมทมากกว่าเดิมไหมพี่บี
ประมาณนี้แหละค่ะ <laughs> ชิวๆค่ะชิวๆค่ะ
เรื่อย
มีจำกัดไหมว่าแบบ
อืม ค่ะ
ฉันจะรับเท่าไหร่ต่อวันอะไรเงี้ยต่อเดือน
อ๋อไม่จำกัดเลยค่ะก็แล้วแต่คนสั่งเลยค่ะสั่งได้แต่ว่าอยู่ที่ว่าเราอะรอบส่งได้วันไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม
ค่ะ
นึกนึกว่าแบบว่า
ถ้าไม่ได้ไปต่างประเทศหรือไปดำน้ำอะไรอย่างเงี้ยก็โอ้ว่างส่งอะไรอย่างเงี้ยก็ทำได้ค่ะ
เออแบบเห็นกิจกรรมเยอะคนก็นึกว่าไม่ทำแล้วแบบเหมือนเอ๊ะฉันไม่อยากทำแล้วหงุดหงิดเห็นโพสต์ <laughs> โพสต์แบบเอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เหมือนว่าใครอะไรเงี้ยพี่ โพสต์ที่ที่แชร์สแต story เออ
อ๋อโพโพสที่แชร์ตอแหลอะค่ะ ไม่ค่ะตอแหลมันคือเป็นคำที่ตอนนี้ที่คนฮิตกันใช่ไหมคะจริงๆมันมาจากละครเรื่องไฟลวงค่ะถ้าใครได้ดูนะคะเพราะว่าพี่โอ๊ตเนี่ยเขา
เออ
create คำนี้ขึ้นมาคือในบทมันคงมีแหละค่ะแล้วพี่โอ๊ตก็ชอบพูดคำนี้ด้วยอะไรเงี้ยเขาก็เลยตอแหลตอแหลตอแหลแล้วรู้สึกว่ามันแบบเออตลกดีแล้วมันก็กำลัง
เออ
ลิงก์กันกับละครอะไรเงี้ยเราก็เหมือนช่วยโปรโมทอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแต่พอพี่พอพี่พี่บีแชร์ไปหลายคนก็สะดุ้งไงแบบ
ค่ะ
นัยยะ
เอ๊ะ
มีมีมีคนตกใจ
แอบแฝง
ๆทักมาถามอะไรอย่างงี้
เหมือนกัน ลงปุ๊บคนมาถามปั๊บเลยว่าแบบว่าใครอะตกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆแล้วมันมาจากละครเรื่องไฟหลวงค่ะยังไงฝากติดตามด้วยค่ะกำลังสนุกค่ะ
เออ เออ นึกนึกว่าแม่แบบเอ๊ะ
ค่ะ
จะกระทบใครอีกแล้วหรือเปล่า
โอ้ยไม่หรอกค่ะถ้าด่าก็คือจะบอกตรงๆเลยว่าด่า <laughs> ไม่ก็จะว่าเลยว่าด่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ก็แท็กเลยแท็กเลย
เออ
อันนี้ไม่ได้ด่าจริงๆค่ะอันนี้เป็นการโปรโมทละครเรื่องไฟหลวงค่ะ
แล้วเห็นพี่บีทำ challenge ด้วยกันด้วยไหมคะกับ คำว่าตอแหลนี่ได้ทำ challenge ใน TikTok
เอา เออได้ลองแบบว่า cover พี่อ้นไหมคะ
หวี ไม่เราต้อง
เออ
เราต้องแบบ ไฟเขาอะต้องเป็นคำอีกคำหนึ่งที่มันไม่ใช่ตอแหลเราก็ต้องเปลี่ยนคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จะมีหรือเปล่านะเดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
อ่า
แต่วันนี้มาถ่ายก็เป็นฉากที่แบบ
เออ
แซ่บอะเอาคืน
อืม
รุนแรงมากมันแน่รับรองรอรอมานานแล้วค่ะค่ะ
รอคืน
ที่ที่ ที่พี่แชร์ไปมีใครร้อนตัว
ค่ะ ค่ะ
มาถามไหมว่าว่าฉันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีไม่มีค่ะไม่มีเพราะไม่ได้ไม่ทะเลาะกับใครค่ะช่วงนี้ไม่ทะเลาะกับใครค่ะ
แค่ถามว่าว่าใครอะไรอย่างเงี้ย แค่มีคนถามว่าแบบหมายถึงใครอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
แต่ว่าถ้าคนที่เขาแบบว่าเป็นแฟนคลับหรือดูละครเขาก็จะรู้ค่ะว่าน่าจะลิงก์กับละครเรื่องนี้อยู่
อืม
ค่ะเห็นไหม
<laughs> ไม่ไม่ได้มีเรื่องกับใครเลยพี่นะ
<laughs> ไม่มีประเด็นค่ะใช่ใช่